I think have only one red red planet จัดคริสต์มาสตั้งแต่ตุลาคมอะทุกที่ทุกมาและโรงแรมเปิดเปิดยังไงวะอืมก็ไม่แย่หรอก ฉันอยากนอนมาก ห้องน้ำห้องน้ำอ๋อทำเป็นไม่เคยไปได้อืมอืมห้องนอน มีทีวี มีวิวข้างนอกสิ เป็นวิวตอนที่เราเดินมาไปซื้อของเมื่อกี้นะ ทีวีเป็นเป็นตากาล็อกว่ะ จะฟังออกไหมเนี่ยเดี๋ยวนอนพักก่อน มารีวิวอาหารมื้อแรก ทั้งหมด สามร้อยสี่สิบสาม เปโซส ก็หิวมาก กัดไปคำหนึ่งคือดูขนมปังสิ แบบมันเนื้อละเอียดอยู่นะ สองมีไข่ต้ม ไข่ต้ม ไข่บ้านเขาเป็นสีขาวเว้ย ไก่ทอด Uncle John สองชิ้น อะไรวะ มันคืออะไร อ๋อ มีข้าวด้วย อันนี้ไม่ได้สั่งอ่ะ ก็แถมมา เออ ที่เขาพูดว่าเป็น combo อะไรนั่นแหละ ขาดหมดอะเหงื่อ กินบนเตียงนี่แหละ แต่ก็ไอ้นี่ละ เอาถุงมันไหมล่ะลอง อร่อยอยู่เนาะ มันจะหวานหวานอะชุบเกล็ดขนมปังทอด แต่ไม่อมน้ำมันเลยอะดีมาก ทำไงอะกลับไปขอสูตรได้ไหมเนี่ย เขาบอกว่าคนที่ฟิลิปปินส์เนี่ยกินข้าวเก่ง หมายความว่ากินข้าวเยอะนะ ไข่ต้มที่เป็นสีขาวนี่ก่อนไหม ไม่เคยกินไข่ขาวอย่างเงี้ย ไข่ที่รสชาติจะเหมือนกับไข่สีน้ำตาลบ้านเราไหม ก็ไข่ต้มแหละ รสชาติไม่เหมือนบ้านเราเลย บ้านเรามันไข่ขาวมันจะมันกว่านี้ อืม มันเหมือนจางๆ มันไม่มันเหมือนบ้านเราอะเหมือนกัน ไข่แดงก็จะไม่จืดๆลองกินกับเกวี่สิ เอ้ย เกวี่อร่อยนะ พูดถึงนะ เกวี่เนี่ยคือซอสพริกไทยดำของแมคโครอ่ะ แล้วมาเจือจางใส่นม เป๊ะ จางๆด้วย แต่ก็อร่อย ใช้ได้ เป็นคนที่ crazy ไก่ทอดของแม็กมากเลยนะ นี่ลองมากินของอัง Uncle John ดูก่อน เออ อร่อยว่ะ แต่แต่คนอื่นอาจจะหาว่าเค็ม กลิ่นคือไอ้นี่เลยอะผงปรุงรสยี่ห้อหนึ่งซองสีเขียว เดี๋ยวกลับบ้านไปทำด้วย อร่อย ถามว่าการที่มาฟิลิปปินส์คราวนี้มันตื่นเต้นนะอยู่ดีก็ตาสว่างตอนตีสี่แล้วก็ไม่หลับอีกเลย เราก็ความที่เรามาคนเดียวอะพอหลับตาไปแป๊บนึงนี่ของหายหมดแล้วจ้ะ เป็นประเทศไทยเองหรือว่าเป็นประเทศอื่นๆเองอะมันมีหมดแหละ พวกคนเลวอะของเราหายไปใครจะช่วยเหลือถูกไหมต้องไม่หลับ เดี๋ยวคนดูก็อาจจะว่าอีอีนี่มันเป็นโรควิตกจริตเปล่าแต่มันเรื่องจริงนะเธอ ถ้ามันหายขึ้นมาเดี๋ยวกลับบ้านยังไง เออแต่โรงแรมเนี้ย เขาไม่มีน้ำเปล่าให้นะจ๊ะ ต้องออกไปซื้อเอง ไปนอนก่อน อาบน้ำนอนก่อน ถ้าเกิดว่าตอนบ่ายๆตื่นเนี่ยอาจจะพาไปเดินแถวเนี้ย เขาบอกว่ามีห้างสรรพสินค้าชื่อ เอส เอ็ม ก็เดี๋ยวลองดู ว่าจะไปตรงนั้นยังไง ตื่นแล้ว อืม ก็เลยเดี๋ยวพาไปดูแล้วต้องไปทำซิมการ์ดอะไรด้วยมัน แล้วก็จะไปเดินดูว่า เอส เอ็ม Mall ของเขาเนี่ยมันเป็นยังไงด้วย ก็เรียก Grab มา ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ เปโซ ก็ราคาถูกอยู่นะ อืม ทางโรงแรมเขาบอกว่าเนี่ยเป็นราคาปกติ มาอยู่ที่ห้าง เอส เอ็ม ใช่ มีทางม้าลายเห็นปะตามเข้าไป ตอนนี้เราก็เข้ามาในห้างแล้ว มีตรวจนิดหน่อย เดี๋ยววันนี้เราจะ ถ้าเราจะมาทำเรื่องซิมการ์ด ดูดิเขาเป็นประเทศที่เขาแบบว่าจัดคริสต์มาสตั้งแต่ตุลาคมอะทุกที่ทุกๆอย่างมี มีแต่ธีมคริสต์มาสสิ มีแต่คริสต์มาสเต็มไปหมดเลย อันนี้สวยอยู่นะ หาร้านที่เป็นร้านโทรศัพท์ เติมเน็ตต่อเน็ต ไม่ได้เลย แล้วร้านโทรศัพท์เราล่ะ จะมีไหม ไม่มีละละไม่มีอะไรเลย ว่างเปล่า ว่างเปล่าเออตรงนั้นมีอาร์ตทอยเหรอ มันไม่มีร้านโทรศัพท์เลย ขามามีอินเทอร์เน็ตจากจากโรงแรมใช่ไหม ขากลับอินเทอร์เน็ตของห้างที่มาเนี่ยจะต้องใช้เบอร์โทรศัพท์ ก็เลย connect อินเทอร์เน็ตไม่ได้ ทีนี้ก็ทำไงล่ะ เรียกแท็กซี่จาก Grab ไม่ได้ ต้องมาเรียกแท็กซี่ที่เป็นเอ่อที่เขาบอกว่ามันแพงอะ แต่ว่ามันมีมิเตอร์เห็นไหมมันมีมิเตอร์อยู่ ก็ก็เลยได้ขึ้นรถมากับลุงเขาเนี่ย เป็นไปได้ยังไงอะล่ะ เอส เอ็ม Department อะ Super Store อะห้างใหญ่มากแล้วคนเยอะมากอะแต่ไม่มีร้านโทรศัพท์สักร้านนึงเลยอะ งงมากอะไปไปตั้งต้นใหม่ก่อน เออ แล้วไอ้ตัวแยงซิมการ์ดอะที่มันเป็นเหล็กแหลมๆอะก็ไม่มี อืม นี่ก็เลยไม่มีเอ่ออินเทอร์เน็ตใช้สักทีหนึ่งอ่ะ ต่อลุงคนนี้เขาหน้าบึ้งมากเลยแบบเขาฟังเราไม่ออกสักทีนึงไงแล้วเขาก็น่าจะโมโหอ่ะ ก็ลองดูเป็นประสบการณ์ ไม่ลองไม่รู้ ตอนแรกจะนั่งจิปนี่อ่ะ เห็นจิปนี่เขียนว่า อ่า Quezon City Hall ใจใจยังไม่กล้าพอเดี๋ยวก่อนเอาพรุ่งนี้ก่อนวันนี้เพิ่งมาวันแรก รอพรุ่งนี้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้มีเวลาทั้งวัน หลงหลงก็ช่างแม่งมัน วันนี้ยังไงก็ต้องทำอินเทอร์เน็ตให้ได้พรุ่งนี้ถ้าถ้ามันมีอินเทอร์เน็ตสักอย่างอ่ะคือมันไปอยู่ตรงไหนก็ได้ไงมันไม่หลงหรอก อืมไม่รู้ว่าจะไปปล่อยเราลงตรงไหนจอห์นนี่บี แบบยุโรปอะไรก็มีเยอะ ใช่ไหมไม่รู้เหมือนกันไม่เคย ไปเท่าไหร่ This here is is Timog or what?
Quezon Ave. Ako, tanong muna tayo, tanong. Ilang ha?
What?
Wait, wait ha.
เมื่อกี้จะเอาห้าร้อยหรือว่าให้เรารอวะ ไม่ชูมืออะ เดี๋ยวไปอธิบายให้เขาฟัง Red Planet Quezon Timog.
O yun nga, yun dyan siguro. Hotel oh.
I think have only one red Red Planet
Ano, anong?
in here. You know this hotel?
Yeah.
<laughs> Because I don't have uh, internet now, so
Hang on, hang on. Oh, okay, okay. I got you. Hang on. Just give me a sec.
that's why. Today is the first day here in
Eh, oh, is it first day? From where?
yes, in Philippines from Thailand.
Oh, wow. Okay, welcome.
<laughs>
Welcome to the Philippines.
Yeah, thank you.
Okay.
ตำรวจมาช่วยแล้ว
Ito, Timog, Timog Avenue. Ito yun. Lalayo pa kayo.
Yeah, that hotel.
Okay.
Yeah, okay.
Okay. He got you right there.
Okay.
All right, man. Welcome and enjoy your stay.
Thank you. Thank you.
And
Um, salamat po.
you're very welcome.
Okay. <laughs> Thank you for this. Salamat.
You speak Tagalog, sir?
No, I just know some word. Just know only salamat. <laughs> Salamat po only. <laughs> แต่บอกว่ารู้คำหยาบด้วย ไม่บอกหรอก <laughs> คำหยาบที่ฉันรู้อ่ะ คือมันร้ายแรงมาก ใช่มาถูกทางแล้ว คุณลุงเก่งมาก So I I pay from this, right? It's okay, you don't have to change.
Oo.
Okay,
Okay, okay.
thank you.
Pasensya na.
อ่า salamat กลับบ้านได้แล้ว ดีใจหาอะไรหลงทางตั้งไกล ไม่เปิดล่ะ ก็ชั้น G แล้วนะ The lift is okay. Thank you. ทำไม โง่ซ้ำซ้อน โง่ซ่อนเงื่อนขนาดนี้วะ เอ้า มันต้องกด เบาๆ หรือแรงๆ เออ ปิดดังช่างแม่ง ถึงห้องแล้วแต่ก็ไม่ได้โมโหอะไรหรอก แต่ก็โมโหตรงที่ว่าทำไมอินเทอร์เน็ตมันยากจัง ในที่สุดกลางคืนก็ได้ออกมา แล้วก็เจอ เออเธอมันน่ากลัวจริงๆนะ ไม่ใช่ว่างั้นนี้ เดี๋ยวจะไปหาอะไรกิน เพราะว่าสั่ง Grab เอามันไม่ มันไม่ท้าทาย เฮ้ยเซเว่นอีเลฟเว่นเข้าเซเว่นก่อน โอ้โห มีอย่างนี้ด้วยไวตามีรสเผือกจ้ะยูบินี่คืออะไรอ่ะ มันม่วงเหรอ ลองไม่เคยกิน เหมือนบ้านเราเลย อันน้ำลิ้นจี่ก็ได้ ลองสิคะรออะไร สองเลย น่าจะอร่อย เป็นโยเกิร์ต ลอง อ๋อ ตอนกลางคืนพวกที่มาเปิดประตูให้อ่ะ เขาก็จะเป็นเหมือนพวกขอทานอ่ะ ขอตังค์กลางคืนมีจริงๆ กลางคืนน่ากลัวจริงไม่ควรไปไหนไกลๆ เออ เข้าใจแล้ว ถ้าเราลองมาเดินคนเดียวแล้วแม่งไม่มีใครดิเราเผลอมันโดนตีได้เลยนะ พอดีว่าคนมันเยอะไงกินนะอ๋อตอนแรกอะว่าจะเดินไปตรงนู้นเลยอะที่ว่ามันมีอาหารเกาหลีเกาอะไรเงี้ย ก็เลยไม่กล้าเดินไปเลย พรุ่งนี้ค่อยว่ากัน พรุ่งนี้ตอนเช้าค่อยเดินแล้วกัน เขาไม่ได้ยิงกันใช่ไหม เสียงอะไรวะ จะมาตายเพราะเรื่องแบบนี้ไม่ได้นะ ตะวันตก สเปน แบบใช้ vacation ที่อิตาลีนะ ก็คล้ายๆล่ะ ไม่ได้หาข้อมูล ไม่รู้ว่าสวยนะ สวยนะ สวยมาก ได้อยู่ อันนี้ก็เป็น สุนัขได้อาจจะนอนได้เออแล้วเขาก็เลี้ยงมา แต่เขาน่าสงสารมากเขาตากแดด